สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การพัฒนาสื่อเพื่อการนำเสนออาเซียน โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ครับ 1. นางสาวรัชนีกรสืบมา 2. นางสาว สุกัญญาโคดี 3. นางสาวกาญจนาพรมีล่า 4. นางสาวเพชรรัตน์ทศดอน และ 5. กับผมนายสุวสรสาโทครับ
จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการให้ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้าทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมทัดเทียมกับภูมิภาคอื่นๆ จึงเกิดแนวคิดในการรวมกลุ่มประเทศในภูมิภาคขึ้นโดยเริ่มต้นจากตัวแทนผู้นำ5ประเทศคือ ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ที่มาประชุมหารือกันอย่างไม่เป็นทางการณบ้านแหลมแท่นบางแสนจังหวัดชลบุรี และนำไปสู่การจัดตั้งเป็นสมาคมอาเซียนเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 และปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ จนณเวลานี้กำลังจะก้าวเข้าสู่การรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียน ภายใต้ข้อตกลง3เสาหลักอันได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน
ของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียน ประเทศไทย
สวัสดี
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามา
ประเทศลาว
สำบายดี
ชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้าน
ประเทศมาเลเซีย
Selamat datang.
เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
ประเทศเวียดนาม
Xin chào.
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติด
เทศพม่า
มิงกะลาบา
ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง
มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรง
รั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เรามารวมใจ
มาร่วมใจ
ประเทศกัมพูชา
สวัสดี
กัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียน
นีฮาว
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมือง
ประเทศฟิลิปปินส์
กูมัสตา
พระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามา
ประเทศบรูไน
ซาลามัดดาตัง
ไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจับมือกันสร้างรั้ว
ประเทศอินโดนีเซีย
สลามันดาเซีย
นี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนร่วมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่